Morning ค่ะทุกคนในวันนี้เรากำลังเดินไปร้านที่แบบว่าขายเป็ดย่างขายหมูแดงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาได้รางวัล Michelin Star ด้วย แล้วก็จะเป็น Michelin Star ที่แบบว่าราคาถูกที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสตรีทฟู้ดนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะอร่อยสักแค่ไหนนะ อยากกินแล้วตอนนี้หิวข้าวมาก The World First Hawker Award 1 Michelin Star Michelin Star 1 ดาวนะคะ เอ้ยมาตอนเช้าเนี่ยคนจะไม่เยอะ นี่ก็จะเป็น Chicken Rice แล้วก็จะมีบะหมี่ หรือว่าจะสั่งแยกก็ได้ ตอนนี้เราได้อาหารมาแล้วนะคะทุกคนคือ น่ากินมากดู อันนี้เป็นแบบรวม3อย่างนะ แล้วก็นี่เราสั่งแยกมามีบะหมี่ แล้วก็มีข้าว มาชิมกัน ชั้นของความกรอบมันนะมันจะเป็นชั้นแบบบางๆ ไม่ได้หนา ไม่ได้แบบฟูมาก แต่ตรงเนื้อหมูกรอบอะ นุ่ม ต่อมานะคะ อันนี้เป็นหมูอบนะ จะแบบหั่นมาพร้อมกับกระดูกเลย ดูฉ่ำดูจุยส์นะคะ อันนี้คือราดเหมือนราดซอสมาแล้วอะ หวานมัน นุ่มแบบว่าหลุดออกจากกระดูกได้เลย ไม่ต้องใช้ความพยายามอะ อันนี้ดี อันนี้ต่อไปเป็นหมูนะคะ ก็จะเป็นแบบดูฉ่ำ มีความแข็งนิดๆแต่ว่าความหอมรสชาติได้ หวาน feel แบบ หมูอบน้ำผึ้งอ่ะ ข้อเสียนิดนึงคือมันจะไม่แบบว่าไม่อุ่นไม่ร้อนนะ มันเป็นอุณหภูมิแบบอุณหภูมิห้องอ่ะ เหมือนเขาทำไว้แล้วอ่ะ สรุปว่าที่เราสั่งมา3อย่างนะคะ ก็จะเป็นชุด combination ของหมูนะ หมูกรอบ หมูอบ แล้วก็หมูย่าง ซึ่งเขาก็มีอีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นไก่นะ ซึ่งเขาไม่ขายแยกแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นขายข้าวหน้าไก่นะ เราก็เลยไปสั่งเพิ่มมา เดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะ มาแล้ว อีกหนึ่งเมนู ข้าวหน้าไก่นะคะนี่ แต่ทำไมแบบเนื้อเขาเนียนมากเลยดูดิ เนื้อข้างในอ่ะดูแบบนุ่มเนียนละเอียดมากเลยเนื้อ นุ่ม แต่สำหรับเราคือคิดว่ามันแห้งไปนิดนึงอ่ะ มันน่าจะมีแบบน้ำซอสราดเยอะๆแบบเนี้ย แต่ว่าตัวเนื้อมันไม่ได้แห้งนะ นุ่ม แต่ตอนนี้ฝืดคอ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะที่เราสั่งมาเนี่ย รวมกันทั้งหมด 27.8 เหรียญนะคะ ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นอาหาร Michelin Star ที่ราคาไม่ได้แรงเลยนะ ถ้าเทียบกับแบบร้านอาหาร Michelin Star แบบอื่นๆนะ แล้วก็มีรสชาติที่แบบดี ก็ควรมาลองอะนะ ไหนๆเขาก็แบบ Michelin Star ตั้งแต่ปี 2016 17 18 แล้วก็ 19 นะแบบ 4 ปีซ้อนอะไรเงี้ยก็ลองมากัน จากร้าน Hawker Chan เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถเมล์นะ สาย 961 ไปยังย่านกำปงแกลม เป็นย่านที่แบบว่าเป็น street art เนาะแล้วก็จะมีคาเฟ่ มีกำแพงนะคะ ตึกเป็นสีๆให้ได้ถ่ายรูปกัน ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแถวนั้นกันนะคะ มาถึงกันแล้วค่ะ ตรงนี้นะก็จะเป็นซอยที่ชื่อว่า Haji Lane นะทุกคนเนี่ย มันก็จะเป็นตึกที่แบบโอ้โห สีสัน น่ารัก ตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบบาร์ เป็นพวกที่ให้นั่งกินนั่งชิลนะ ซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะแบบว่าคึกคักแล้วก็มีแสงสีมากกว่าตอนกลางวันนะ แต่ตอนกลางวันเนี่ยเราก็มาถ่ายรูปตึกแบบ พวกนี้ได้นะคะ สวยดี
ถัดมาจากซอย Haji Lane เพียงนิดเดียวนะคะ เราก็จะมาเจอกับมัสยิดสุลต่าน ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามอลังการมากๆเลย จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ได้รับความนิยมมากๆในการมาถ่ายรูปนะคะ และในถนนเดียวกันนี้นะทุกคนก็จะเจอกับร้านอาหารตุรกีเอ่ยร้านเลบานอนเอ่ยคือเหมือนเป็นศูนย์รวมร้านอาหารแขกเลยก็ว่าได้อะถ้าใครอยากลองชิมก็ลองแวะกันได้เลย แล้วนอกเหนือจากนี้นะคะก็ยังมีร้านกาแฟร้านคาเฟ่อีกเยอะแยะเลยนะคะ สามารถกดดูรีวิวเมนูหรือบรรยากาศของร้านใน Google Map ได้เลย ถ้าชอบร้านไหนก็จัดไปจ้า
ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะคะ หน้าตึก Suntec City เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าแลนด์มาร์คที่คนเนี่ยชอบมาถ่ายรูปแล้วก็มาขอพรนะทุกคนแล้วซึ่งตรงนี้ปกติเขาจะเปิดน้ำแบบสาดมาเต็มเลย แล้วก็จะไม่เปิดให้เข้ามานะ ช่วงเวลาที่เปิดให้เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลา 10 โมงถึงเที่ยง บ่าย 2 ถึง 4 โมง แล้วก็ 6 โมงถึงทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 กว่าเนาะเขาก็เปิดให้เข้ามาแบบนี้แล้วเราก็สามารถไปขอพรตรงนั้นได้นะ ไปดูกัน เนี่ยเขากำลังทำกันอยู่นะ ก็คือการขอพรก็คืออธิษฐานใช่ไหมเอามือแตะน้ำแล้วก็วนตามเข็มนาฬิกา3 รอบนะคะนี่สายมูนะ สายมูต้องมานะ ก็คือให้โชคให้ลาภให้ร่ำให้รวยนะคะ อธิษฐานก่อน อันนี้ขนาดรอบใหญ่นะเวียนหัว น้ำเย็นจัง เอ๊ะครบ3รอบแล้ว นี่ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ใน Park Collection Hotel นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนกลางนะของโรงแรมนี้นะคะ ซึ่งเขาให้คนข้างนอกเนี่ยเข้ามาถ่ายรูปได้นะ วิธีการมานะคะ ก็อาจจะลึกลับซับซ้อนนิดนึงนะ ให้ทุกคนมาถึงที่ Marina Square แล้วก็เดินตามป้าย Park Collection Hotel มาเรื่อยๆตึ๊ดๆๆๆๆมันก็จะเข้ามาถึงโถงตรงนี้นะ เราก็เข้ามาแบบงงๆเหมือนกัน แต่ก็ตามป้ายมาก็ถึงนะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ CapitaSpring นะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตึกที่เปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามาได้เนาะ ทุกคนมาให้ได้ก่อน CapitaSpring นะคะ ไม่ว่าจะทางไหนก็ตาม แล้วก็หา main lobby พอหา main lobby ก็ขึ้นลิฟต์มานะคะ จะลงได้ 2 ชั้นนะ จะมีชั้น 17 กับชั้น 51 ที่เป็น rooftop นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 17 นะคะ
ซึ่งในระหว่างชั้น 17 ถึง 20 เนี่ยนะคะ เขาก็มีลิฟต์ให้บริการอยู่นะ แต่ถ้ามีแรงเนี่ย เราแนะนำให้เดินดีกว่า เดินง่ายๆเลย แล้วเราก็จะได้เห็นวิวหลายๆมุมด้วย
สรุปสำหรับ CapitaSpring นี้นะคะ เราก็อยากแนะนำให้มานะ ถ้ามีเวลานะคะ มาทั้ง 2 โซนเลยก็คือชั้น 17 18 19 20 ใช่ไหม ก็จะเป็นโซนสวน indoor ที่เราสามารถมาปิกนิกนั่งชิลนั่งแบบ พักผ่อนได้นะคะ แล้วก็ในโซนของชั้น 51 ก็จะเป็น Sky Roof นะคะ ก็คือขึ้นมาชมวิวอ่าวมารีนาเบย์นะ แล้วก็วิวของเมืองสิงคโปร์ในมุมสูงนะ ที่แบบว่าเข้าชมฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ย ตรงนี้มันน่าสนใจมากๆจริงๆนะทุกคน แต่ว่าแนะนำให้มาตอนเย็น เพราะว่าแสงจะ ละมุนนะ แล้วก็ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะได้ถ่าย รูปกับมารีนาเบย์แซนแบบมุมสูงอะไรอย่างเงี้ยสวยมากเลย แนะนำให้มาค่ะ CapitaSpring ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนคะ
แม็กซ์เวลล์
Maxwell Food Center เดี๋ยวเราจะมากินข้าวนะคะ ร้านก็ไม่ค่อยเปิด เปิดไม่ค่อยเยอะนะ หรือว่ามันเย็นแล้วก็ไม่รู้ แต่ที่จริงอ่ะ ตลาดเนี้ยปิดตี 2แล้วก็ตอนนี้ที่ยังเปิดอยู่ก็คือข้าวมันไก่เจ้าเด็ดเจ้าดังที่ต้องลองนะ เทียนเทียนไหหนาน Chicken Rice นั่นเอง มาแล้วนะคะข้าวมันไก่สองร้านนะจากศูนย์อาหารแม็กซ์เวลนะคะ อันนี้จะเป็นร้านชื่อดังที่ชื่อว่าเทียนเทียน ก็คือไม่มีหนังเลยนะ แล้วก็ให้น้ำจิ้มหนึ่งอย่าง อันนี้จะเป็นร้านที่ชื่อว่า Maxwell Chicken Rice นะ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะ ดูดิ เนื้อสับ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 แถมน้ำซุปให้ด้วย แถมน้ำจิ้มอีก3อย่างนะคะ ทั้งสองอันนี้คือราคาเท่ากันใช่ไหม
ใช่6 เหรียญ
6 เหรียญเท่ากัน เอาละดูหน้าตาก็ต่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาชิมที่รสชาติแล้วล่ะ อันนี้ก่อนเจ้าดัง ไก่ดูนุ่ม โอเคนะ ไก่นุ่มอยู่ ข้าวก็แบบหอมดีนะ ข้าวดี มากินต่อของ Maxwell นะ อันนี้ได้กลิ่นซีอิ๊วซีอิ๊วกว่า ข้าวนี่หอมกว่า คุณชอบข้าวนี้กว่า
แต่พี่ชอบไก่นี้กว่าด้วยความที่มันมีมัน
<laughs> มันมีมัน ก็อร่อยอะ อร่อยคนละแบบ ยังไงก็แบบมาลองดูกันได้เนาะว่าแบบชอบอันไหนกันนะคะ
ตอนนี้เจ้าจะทำอะไรอยู่
จะไปล่อง แล้วเราจองมาผ่านแอปพลิเคชัน ผ่าน agent หนึ่งมา โดยมันไม่ระบุวันไม่ได้ระบุเวลาอะไรเงี้ย เราก็จะมา redeem ตั๋วว่ามันจะสามารถใช้ได้หรือไม่ แต่ดูคนแสนล้านมาก เวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แบบ น่านั่งมากที่สุด เพราะว่าจะเห็นแบบแสงสีของตึกต่างๆ แบบจัดเต็ม
8 o'clock.
อ๋อ โอเค
Ah, if got boat, you can go. Just follow the queue.
โอเค
ยังไงนะ
ก็ตามคิว ต่อไปเนี่ย รอบ2 ทุ่มก็ต่อไป
ก็คือเรือเต็มก็ตัดนี้
อาจจะมีหลายลำก็ได้ <laughs> มองโลกในแง่ดี น่าจะได้ไปอยู่หรือเปล่า ดูขนาดเรือเขาใหญ่อยู่หรือเปล่า
แต่เรือเยอะอยู่นะ
เห็นไหมมันจอดแบบนี้ ทุกคนตอนนี้ทุ่ม 49แถวก็เริ่มรันแล้วนะคะ ให้ลงเรือ
Thank you.
เย้ อ่ะอย่างนี้เรามาบอกงี้ เราซื้อในเอเจนต์ใช่ปะจ่ายเงินเรียบร้อยตัดบัตรเรียบร้อยเนาะเราก็เอา QR code ที่ได้มาในมือถืออะมาสแกนแบบเราเมื่อกี้เนาะแล้วเขาก็จะให้บัตรนี้มา ก็มาต่อแถวอย่างเงี้ยแหละ ที่ท่าเรือที่คาคีนะคะ ถ้าซื้อออนไลน์มาจะได้ราคาที่ถูกกว่านิดนึงนะคะ
สำหรับใครที่มีเวลาน้อยนะคะ อาจจะเดินเที่ยวได้ไม่ครบนะ เราแนะนำเลยว่าให้มาขึ้นเรือ ใช้เวลาเพียงแค่ 40 นาทีเท่านั้นเราก็จะได้รูปถ่ายแลนด์มาร์คทั้งหมดของสิงคโปร์แล้วนะ ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ อากาศก็จะสบายสบายแถมได้เห็นแสงสีของสองฝั่งแม่น้ำไล่มาตั้งแต่คลาคีนะ ย่านร้านอาหารแล้วก็บาร์สุดคึกคัก โซนตึก Financial ที่ตั้งสูงตระหง่าน มาถึงโรงแรมสุดหรูอย่างฟูลตันที่ตอนกลางคืนเปิดไฟแล้ว โอ้โห สวยมาก ลอดผ่านสะพานเก่าแก่สุดคลาสสิกอย่างสะพานแอนเดอร์สัน นั่งมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับเจ้าเมอร์ไลออนที่พ่นน้ำได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนเลย แล้วเรือก็จะวนอยู่ในมารีนาเบย์สักพักหนึ่งนะ เราก็จะผ่านตึกมารีนาเบย์แซนที่ยิ่งใหญ่อลังการเต็มสองตาของเราเลยนะ ผ่านอาร์ตมิวเซียมแล้วก็เอสพลานาดเธียเตอร์หรือว่าตึกทุเรียนที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละ แล้วก็ย้อนกลับเส้นทางเดิมกันค่ะ
ว้า แต่มาทันแสดงโชว์พอดีนะคะ ตอนท้ายของโชว์พอดีนะ ผ่านตรงนี้พอดิบพอดี ว้า สุดยอดเลยทุกคนคือจบต่อหน้าเราแบบพอดิบพอดีเลยนะคะ โชว์ตอน2 ทุ่มนะ มี15 นาทีตอนนี้ สองทุ่มสิบห้า ตรงเวลาเป๊ะเวอร์ เสร็จแล้ว
ไงบ้าง
ดี แนะนำให้มา แล้วก็ช่วงเวลาที่มาเนี่ย ช่วงเวลาของเราเลยก็ได้ ตอนเราออกไปเนี่ยสักประมาณทุ่ม 40กว่า ไปถึงตรงมารีนาเบย์แซนปุ๊บเขากำลัง โชว์แสดงพอดี ปิดท้ายที่หน้าเราเลยนะคะ ตรงนั้นเลยแบบ โอ้ ประทับใจนะ โชว์เลเซอร์ โชว์ม่านน้ำอะไรนั่นน่ะ เรานั่งฝั่งขวานะก็โอเค ในราคาหน้าเคาน์เตอร์คือ 25 เหรียญ ก็ลองดูนะคะ ช่วงเวลานี้ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรเงี้ย รอบสุดท้าย 3 ทุ่ม แล้ววันนี้เราขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรบ้าง แต่รู้สึกว่าฝนจะ ตกนะคะ เราต้องหากิจกรรม indoor ทำแล้วกันเนาะ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ บาย